นะครับเด้อพร้อมไป เดี๋ยวเดี๋ยวโมนตอบก่อนนะ
เดี๋ยว
ครับสวัสดีครับไอ้สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ับสวัสดีครับเจอ่าอ่าทำบุญกับปูมานี่ด่วนไปครับ
ครับบ้านโดนนะครับ ประมาณตั้งแต่ช่วงปีใหม่มาครับ
ช่วงปีใหม่นะครับเนาะที่แอดยิมเห็น
ครับ เพิ่งเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นปูเพิ่งหูจากปูครับ
อ่า โอ้คุณหูจักปู
ครับ
ครับวันนี้
แต่ว่าปูก็ให้หลายแล้วล่ะประธานโชคให้หลายแล้ว
โอ้ปูกับประท่านโชคให้พ่อได้อยู่ได้ใส่อยู่นะครับพ่อได้ค่าน้ำมันน้ำมันครับโอ้
ครับพอได้อยู่ในไส้ครับ ครับค่าน้ำมูกน้ำมัน
ถือว่าเป็นรายเดือนเข้าไปนะครับเนาะอ่ารายวิกรายเดือนเข้าไปครับอันสองคนทั้งหลังกันผู้ใดครับนั่นมันกัน
ครับ
อันนี้ อันนี้ร้านสาว อันนี้พี่สะใภ้ค่ะ
โอ้
นี่นี่พี่สะใภ้มา
พี่สะใภ้
แม่น
หัวตะมาไม่ด้วยนะครับมาไม่ด้วยนี่
มาเทื่อแรกมาเทื่อแรก
มือ
ครับมือแรกอ่าเนื้อแรกก็ได้ออกอ่าช่อง
ค่ะมาเทื่อแรก
YouTube เลยบาทออกทีวีเลยครับให้ได้โชคได้มานํกันเด้อครับอ่างวดนี้ตัวเลขขององค์ปู่ชีพขาวองค์ปู่ตาเฮานี่ตั้งแต่อ้ายเบิ่งคลิปมาอ่าอ้ายกับเจนี่มีโตมักไปในใจที่
ค่ะ
มีนะครับ
มีแล้ว
นี่ค่ะ
แม่นครับ
ครับมักตัวใดครับ
ตัวที่ผู้ว่าอั่นผู้สีแจกบัตรคนจน
สิแจกบัตร
คลิปที่มีบัตรคนจน
โอ้คลิปที่มีบัตรคนจนปู่ว่าจังไดไอ้
ทะเบียนรถทะเบียนรถครับ
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถกอไก่ห้าศูนย์เจ็ด
โอ้ทะเบียนรถกอไก่
ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ดนี่บ่
แม่นครับ
โอ้อันนี้ครับ
ผู้จะให้ประธานโชคสามตัวตรงงวดนี้
ที่
แม่นครับแม่น
โอ
สามตัวตรง
้ครับเป็นจังไดคือไปมาคลิปนั้นได้
เพราะว่า ปูสีเว้าหน่อยๆแล้วก็มันสิสะสะกิดใจแป๊บเลยว่าจังไดก็ต้องตัวนี้แหละ
โอ้ครับ
มักตัวนี้ครับตัวนี้แล้วก็
มันสะกิดใจเลย
แม่นสะกิดใจเลยแล้วก็อีกตัวหนึง มันก็สิเก้าศูนย์
โคโล
โคโล
จังไดคือคือไปมักเก้าศูนย์วันนี้
เก้าศูนย์การนี่เลขรถฝันเกี่ยวแต่งวดที่แล้วครับ
โอ้ฝันฝันเกี่ยวรถเจ้าของ
เลขรถ แม่นครับ
อันขั้นที่พาไปพามาอยู่นี่
แม่นครับแม่น
ครับฝันว่าจังไดไอ้
ฝันว่าเขามาลักเครื่องรถออกครับ
ฝันว่าเขามาลักเครื่องรถออก
แม่น
งวดที่แล้ว
อืม
แม่นมันก็ตองวัด
มันตองวด
งวดมันก็ต่องวด
ครับตองวัดครับ
อื มฝันตองวดได้ตัวนี้
แม่นครับแม่น
ครับฝันว่าเขามาลักยกเครื่องรถออก
แม่นครับแม่น
โอ้นี่ที่ไปที่มาก็สิมักเก้าศูนย์ครับ
ครับแล้วมื้อเช้านี่ก็ฝันอีกแค่นึง
เอามือฝันสดๆหมัดๆร้อนๆได้ตัวนี้
แม่นครับมื้อเช้านี่ฝันอีก
ครับ
ฝันตอนแรกฝันเห็นทอทอปูบักนาวทออันปูบักนาวเฮากลมๆเนี่ย
ครับผมเก้าทอ
เก้าทอ ครับเก้าทอฝันเก้าทอสมัยเห็นปุ๊บ
อืม
เอาเก้าทอมาอยู่นี่ได้ก็เลย สลิปไปเลยรับอีกน้อยนึงฝันอีก
ฝันต่ออีกตัวนี้
แม่นฝันต่ออีกฝันต่อคราวเดียวกันนี่ละ
ครับ
กะฝันเห็นขวดเลโอห้าขวด
ครับผม
ตกอยู่ทางในเนี่ยห้าขวดก็เลยเอ้าคือฝันนี่สิกูมาสะกิดเลขตัวนั้นบ่ตัวที่มักบ่ก็เลยมักตัวนี้เลยครับ
โอ
ตัว้ห้า
เก้าศูนย์บ่
ห้าเจ็ดศูนย์กับเก้าศูนย์
โอ
โอ้มัก
สองตัว
ว่าตัวมักนี่มักห้าเจ็ดศูนย์กับเก้าศูนย์
้
เก้าศูนย์
อ่านี่ตัวเพิ่นไอ้มักฝันเขียนเขียนจ้อจ้อฝันมือเดียวติดต่อกันเอาพี่น้องอ่าแล้วก็ฝันต่องวด
ว่าอะไร แม่นครับ
ฝันต่องวดฝันว่าคนมาลักเครื่องรถ
ครับ
อ่ายกเครื่องรถเจ้าของออกทะเบียนรถตัวใดก็ได้
หนึ่งศูนย์เก้าเก้าครับ
หนึ่งศูนย์เก้าเก้าอ่าพี่น้องบ่หลายตัวนะครับเด้อบ่หลายตัวอ่าอันนี้เป็นแค่แนวทางเป็นแค่ความฝันครับเจ้นี่มีตัวมากไปมา
แม่นครับ
เอามาเก้าศูนย์โคโล
นำไปโดน มักเก้าศูนย์โคโลเอา ครับมักเก้าศูนย์โคโลเมื่อนี้สิไปทั้ง เอฟ ซี ตั้งบันดุงหรือว่า เอฟ ซี มาจากกรุงเทพนะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็มีทีมงานกองเงาครับเพิ่นก็ให้คลิปเฮ็ดคลิปอันนั้นฝันว่าครับเพิ่นมักเจ็ดศูนย์โคโลนั่นก็ได้
อ๋อ
อ่านั่นมักเจ็ดศูนย์กับสิบเจ็ดว่าซั่นว่า
ครับ
อ่า
คันตัวรองก็สิสิบเจ็ดนี่
เพิ่น อืมเพิ่นฝันเพิ่นมาเพิ่นว่าเพิ่นมาคัดถวายต้นผ้าป่าปูแม่นบ่
แม่น
กลับขึ้นไปฝันว่าได้ฟ้อนอ้อมเบิดคุ้มว่าซั่นฟ้อนใส่กันครับ
อ๋อ
ย้อนลอตเตอรี่สิบเจ็ดใบว่าซั่นอืมอันนี้ครับครับมันมันเลขอะมันก็มี
อืม
สิบเจ็ดเจ็ดสิบ
มีบนมีลางเนาะครับเนาะ
ครับมี
จ้ะ
ครับมีบนมีลางหวยรัฐบาลไทยครับอืมเพราะว่าสองตัวบนอ่าหรือว่าสามตัวหน้าจังซี่นะขอให้เป็นสองตัวบนสามตัวล่างเนาะ
บนมีล่าง แม่นครับ ครับ
จ้ะ
ครับง่ายๆครับอ่าก็ขอขอบคุณขอบคุณไอเรียนอะไรครับเด้อที่มาให้แนวทาง
ครับ
เอฟ ซี ครับผมอ่าโอ้โดนส่วนจะมาเฮ็ดคลิปกันเนาะอ่าได้คลิปได้คลิปได้หยังกันครับแต่ปู่อาจสิดลบันดาลใจให้ยิ้มมาเฮ็ด
ครับ ครับ
ครับตัวเลขอาจสิเป็นอยู่กับพวกไอหรือว่าตั้งนั้นให้ตัวเลข เอฟ ซี เพราะว่าปู่เพิ่นก็บ่สบาย
แม่นครับแม่น ครับ
จ้ะ
ครับเพิ่นก็ให้ตัวเลขบ่ได้ให้ส่งบ่ได้ครับเพิ่นเจ็บ
ครับ
เออ
คอเพิ่นครับก็ให้ขอให้ความฝันของอ้ายเป็นจริงเด้อครับเด้อ
เออเออ
เป็นจริงครับเป็นจริงเพราะว่า
ครับเจ้เพิ่นให้โชคๆมันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคน
เพราะว่าปูสิให้อยู่งวดนี้ให้สามตัวแตกปูว่าปูสิให้บัตรคนจน
ปู่สิให้ โอ้ปู่สิให้สามตัวแตก
สามตัวแตกเพราะว่าปูบอกว่าที่ในคลิปไปย้อนเบิ้งเด้อครับเด้อคลิปแอดยิมบอกว่าปูสิให้บัตรคนจนเด้อกอไก่ศูนย์ห้าเจ็ดปูบอก
กอไก่
มันสิอยู่นี่ล่ะพาไปพามาขายกล้วยให้ได้ไปเบิ้งย้อนเบิ้งนะครับเด้อ
โอ้ กอไก่ศูนย์ห้าเจ็ดนี่กอกะเก่ามาอยู่แล้วเนาะ
รถ แม่นแม่นแม่นรถรถ
แม่นครับรถป้ายแดงเพิ่น
อือ
รถกอไก่รถป้ายแดงเพิ่น
โอ้ครับ
อีหยังเดี๋ยวปู่ตาวางซั่นล่ะ
ที่
กอก็เป็นเก้าเพิ่น
จ้ะ
อืม
ว่าปูน่ะมันสิเป็นเก้าศูนย์แล้วในนั้นล่ะเพิ่นสิให้ทั้งบนทั้งล่างเลย
อืม ครับ ครับโอ้สาธุสาธุเอาพูดจอคลิปฟังคลิปปูคักอีหลีเด้
ครับ มักมักตัวนี้ ครับ
อ่าครับเจเพิ่นอ่าเอาแบบละเอียดเลยอ่าแอดยังจำบ่ได้เด้เนี่ยอ่ากอไก่เนี่ยครับแต่ว่าแอดยิ้มเอดคลิปอยู่ครับอืม
ของวันที่หยัง
ผมบ่บ่อีกสองบักย้อนหลังไปสามสี่มื้อที่ปูใส่เสียตามฮอตนะประมาณวันที่ยี่สิบสี่นี่แห้ละ
โอ ปวดนะครับอ่าเบิ่ง เอฟ ซี ดูครับจอคักก็แอดยิ้มอีกอ่าครับกันมากกะตามน้ำอายแล้วเด้อเก้าศูนย์แล้วก็อิหยัง
ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ดหรือว่าห้าเจ็ดศูนย์เอา
แม่นครับตัว
นั่นล่ะ
เชียงเชียงรวดนะครับพี่น้อง
เดียวกันตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
อ่าครับขอบคุณหลายๆครับอ่าครับเพิ่งพูดเด็กอ่าผู้น้อยๆมักตัวไหนนี่ผู้
ครับขอบคุณครับ ครับ
แล้วมักบ่มีตัวมักบ่
น้อยๆมีตัวมักไป บ่มีเออถูกต้องแล้วว่าซั่นว่าครับขอบคุณขอบคุณหลายๆครับเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับเด้อครับ
ครับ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  ครับมันมาเด้อซีเด้อมันมาครับมันมาน้ำกันครับ
ให้มันมาน้ำกันครับครับอ่าครับให้มันมาน้ำอายน้ำใจเราเด้อครับเด้อถือว่าได้เฮ็ดบุญน้ำกันครับสุขๆมันๆครับเดินทางไปไสสิไปไสต่อครับบัดนี้
ไปวิทยาพันธ์ไปซื้อน้ำเราไปเฮ็ดโรงทานครับเฮ็ดโรงทาน
โอ้ครับอ่าครับเฮ็ดบุญก็ได้บุญน้ำกันครับให้ได้สุขในมันไปเฮ็ดวัดใดครับบัดนี้
ก็ ครับ ครับ ดงน้ำตาลครับ
โอ้ดงนนตาลครับผมอ่าครับผมได้สุขได้มัน
ใกล้ๆครับ ครับ
น้ำกันนะครับเด้อมันฮ้อนเอาหาแนวกันฮ้อนไป
มันฮ้อนเอาแล้วเอาของเย็นไปแจกเพิ่น
ครับครับผมครับผมอ่า
ไปหาซื้อน้ำซื้อให้ไป
ครับอ่าดีครับเฮ็ดบุญได้ก็ได้บุญคือเก่า
ครับ ครับ
ครับให้ได้สุขได้มันครับตัวเลขของอ้ายเพิ่นนะครับอยู่กรุงเทพนะครับเพิ่นเดินทางมาครับร่วมบุญอยู่กับปู่อยู่เป็นประจำครับความฝันของเพิ่นฝันตั้งแต่ต้นงวดก็คือครับฝันต้นงวดก็คือฝันว่ามีคนมายกเครื่องรถเพิ่นออกมือหรือว่ามาลักก็ว่าได้ครับราคามาเมื่อคืนนี้ฝันใหม่ๆสดๆฝันซ่องกันไอ้สองเทื่อคืนเดียวฝันซ่องสองสองเทื่อครับฝันว่า เห็นทอนะครับเนาะเอาทออ่าทอปูนนี่ทอทอกลมๆมาเก้าทอวานเสร็จแล้วนะครับเนาะความฝันของเพิ่นครับกับ เอฟ ซี ท่านใดมักก็ไปหยิบไปหาน้ำอายเพิ่น อ่าเพิ่นบอกว่าปู่สิให้แขนแขนงวดนี้สามตัวว่าซั่นอ่าตัวใดท่านว่าศูนย์ห้าเจ็ดหรือว่าเจ็ดห้าห้าเจ็ดศูนย์อ่ามักก็ตามเด้อครับเด้อคันบ่มักกะผ่านครับทั้งช่องเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับแอดยิมแอดไอแอดแตงโมก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านนะครับเนาะอ่าที่กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ตลอดครับบ่ว่าจะลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็กดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าครับก็ขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวปู่ตาครับโดยบันดาลในสายบุญของปู่ครับสิไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาล ตัวใดใบใดครับก็ขอให้อ่าองค์ปู่นะครับไปดลบันดาลใจให้พ่อแม่พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี สายบุญที่บ่ได้มาร่วมงานครับไปดลใจ ไปหยิบใบที่มีรางวัลนะครับเนาะให้มีรางวัลให้ได้โชคได้หมานให้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างน้ำกันครับ มื้ออื่นยังมีอีกนะครับเด้อมื้ออื่นมาต่ออ่ามื้อสุดท้ายนะครับเป็นมื้อสุดท้ายของเดือนนี้ครับมื้อวันที่ สองนะครับมื้ออื่นวันที่สองพฤษภาคมเป็นมื้อหวยรัฐบาลไทย หรือว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยออกครับผมเฮาก็มาลุ้นน้ำกันเฮาก็ตั้งจิตภาวนาครับซอยกันนะครับเนาะซอยองค์ปู่ตาองค์ปู่ชีพขาวความองค์แม่ครู่เฮาครับก็ขอให้ตัวเลขของปู่ตาเฮาเขาอีกครับเขาบนเขาล่างครับพ่อแม่พี่น้องครับก็สิได้มีปัจจัยร่วมเฮ็ดร่วมสร้างน้ำกันครับสำหรับความฝันของแอดยิมครับก็อย่าลืมนะครับเด้อแอดยิมฝันว่ารถเจ้าของเสียหรือว่ารถเจ้าของหายเนาะครับเนาะครับทะเบียนก็สี่หนึ่งศูนย์หก ครับผมมื้อเช้านี้ครับแม่ครู่ไปจุดธูปคารวะปุรีครับอยากเบิ่งหมอลำคณะใหญ่อ่าอยากเบิ่งหมอลำคณะใหญ่ ให้โชคให้หมานลูกหลานตัวประสันว่าครับปูรี่เลยมากระซิบแม่ครู่ครับบอก สิบเจ็ดนั่นเด้ว่าเบอร์กุญแจนะครับเนาะเบอร์กุญแจเบอร์กุญแจนั่นเด้เบอร์สิบเจ็ดประสันว่าอ่ะ เอฟ ซี มักกะตามครับสิไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลครับก็เชิญนะครับเด้อฝ่าวไปหยิบไปหาบ่ว่าจะเป็นไข่มดแดงครับตัวเลขที่แอดยิมนะครับเนาะอ่าครับไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับที่ปูประท่านโชคให้มาครับก็มีสิบเจ็ด หกศูนย์ศูนย์หก ครับแล้วก็ อ่า หนึ่งหกหกหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับเนาะครับผมที่ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้กับทะเบียนรถตัวของนี่แหละครับสี่หนึ่งศูนย์หกหรือว่าหนึ่งศูนย์หกแขนแขนจ้อจ้อครับผมอ่ามักกะตามคันบ่มักกะพานครับเบิ่งเป็นแค่หน้าทางนะครับหรือว่าเบิ่งเป็นการบันเทิงครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องก็จะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ให้ เอฟ ซี สายบุญทุกทุกท่านโซกโซกมันมันลำลำเรื่อยๆครับแอดกราบขอสวัสดีครับ อ่าเพิ่น เอฟ ซี ฝากมาจังซี่ครับอ่าแม่ครูเพิ่นก็สะสมไว้สิบห้ามื้อก็เฮ็ดผ้าป่าเพิ่นมีสองวัดครับวัดหนึ่งคือจากวัดทั้งอำเภอบ้านผือครับที่ไปฉลองครับบางวันที่อ่า วันที่เดือนที่ผ่านมาเนาะครับก็มีวงดนตรีคณะใหญ่พร้อมครับแล้วก็เมื่อวานหรือว่าบุกวันวันที่ยี่สิบเก้าครับก็แม่ครูกับพาลูกศิษย์ลูกหาครับนำต้นผ้าป่าไปทางวัดสาสนบลวรารามครับยอดผ้าป่าก็ได้อ่าสองแสนนะครับสองแสนอ่าสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับเป็นยอดผ้าป่าที่วัดสาสนบลวรารามครับเพิ่นก็มีอ่า สีสางต่อหลายสิ่งหลายอย่างครับทางวัดก็มีสองวัดที่ที่หอปูตานะครับเด้อครับอยู่วัดบ้านเทียม ครับอำเภอบ้านผือครับอ่าครับผมแล้วก็ ตำบลเขือน้ำครับอยู่ตรงข้ามอนามัยครับวัดสาสนุบลวรารามครับ เอฟ ซี ผ่านไปผ่านมาครับก็แวะไปได้นะครับเด้อแวะไปสักการะกราบไหว้น้ำตกปูตา หรือว่าจะเป็นหอฉันนะครับที่เฉลิมฉลองไปเมื่อกี้นี่ที่เดือนที่ผ่านมาครับใส่สงกรานต์วันที่เก้าสงกรานต์พอดีครับก็มุนอุ้ยปุ้ยเนาะครับเนาะครับอ่าครับผมมีสาอาจารย์สาธิตครับไป ร่วมงานพร้อมครับมือนั้นเนาะครับพร้อมกับแม่ครูหอมหวนเฮาครับกับทางไทยบ้านเพิ่นโอ้คนหลายเลยครับมือเฉลิมฉลอง ครับผมเฮาสิเฉลิมฉลองอีกกับพุ่นนะครับพระมหาเจดีย์เฮาแล้วครับก็รอปู่เฮาปู่ตาองค์ปู่ทุกพระองค์เพิ่นสั่งครับให้ฉลองค่อยฉลองได้เนาะครับเนาะอ่าขอพรเราได้แม่เด้อครับอ่า ครับว่าเป็นว่าบางท่านครับหน้าที่การงานนะสิครับบางท่านก็จะบ่มีเรื่องโชคลาภครับเพราะว่ามีโชคโชคเรื่องโชคลาภครับก็จะเป็นหน้าที่การงานหรือว่าลูกเต่าเฮาครับอ่า ครับผมลูกเต่าเฮาอีพ่อเอ้ยเรียนรถเด้อครับอย่ามานั่นครับอ่าซ้อมไปรถครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ เอฟ ซี ก็มาจากบ้านธาตุนั่นมาแม่บ้านธาตุอำเภอเพ็ญหลายเนาะครับเนาะครับผมโอ้ปู่เฮาก็สิดีใจนะครับเนาะมาซอยควนซอยกันมื้อนี้ครับพิธีปู่ตาว่ามีหยังมากมายดอกครับว่าครับผ้าป่าก็ได้ครับแต่ว่าต้นผ้าป่ามันยังมากมายอยู่ครับ ครับก็มีมาหลายนะครับเด้อ เอฟ ซี ทั้งจังหวัดขอนแก่นก็สิมาอยู่ครับคือคุณพ่อหำกับคุณแม่ประไพครับเพิ่นก็จะเดินทางมาครับแต่ว่าก็ในฮอดครับผม แล้วก็ ครับหลายผู้หลายคนนะครับคือคุณแม่เตียงจังซั่นเพิ่นก็มาครับอ่าก็สิมาคือเก่านั่นล่ะครับเพิ่นเคยมาครับ เอฟ ซี ที่มาใหม่ครับผู้ก็จะอ่าอ่าให้ลูกให้หลานครับทางช่องขายหน้าขายตาเด้อปู่เด้อให้เพิ่นได้โชคได้มานำหมวดสิมาให้เพิ่นได้มาอีกให้เพิ่นได้มาอ่าซอยเฮ็ดซอยสร้างนะครับเพิ่นได้โชคได้มาแล้วอืมงวดนี้ก็ดลบันดาลให้ เอฟ ซี ทางบรรทัดหรือว่าทั่วโลกทั่วประเทศให้เพิ่นได้โชคได้มานำครับก็ขอขอบคุณขอบคุณเจ้าภาพกองเหย้านะครับส่วนผู้สิหามือให้ได้ที่แรกปู่บอกว่าสิเอามือวันที่สามสิบหก อ่าให้เจ้าภาพกองเหย้าว่าซั่นโอ้ยยิ้มวานไม่มีดอกวันที่สามสิบหก